อ้าว
อ๋อเราไม่เข้าไปแกะให้พี่ฟ้าเนี่ย
ไปเก่ง
อืม
ไปเก่ง
ไปหากับพี่ฟ้ากันนี่แกอีกไหม
ขายเสื้อเมื่อไหร่วันศุกร์ที่28นะคะ
นั่นแหละ
อันนี้ฝามันหายไปไหนหมดนะลูก วันที่6ถ้าใครมาเจอกันนะไม่ต้องซื้อของเล่นมานะคะเพราะว่าเต็มบ้าน <laughs> เธอดูสิอะของเล่นให้ดู เต็มบ้านมากเลย
ขอได้ไหมคะ
เป็นแบบสมุดระบายสีอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะสมุดระบายสี
มาดู
เนี่ยของเล่นมันรกมากเลยเนี่ยจะให้ดูของเล่น
มาเดี๋ยวนะร้อนเลย
ของเล่นนี่รกมาก
จ๋า
เยอะมากแล้วเขาก็เล่นแป๊บเดียวเขาเล่นแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไม่เล่นแล้ว
ให้ดีๆสิเอ๊ะ
มามีดูอะไร
อยากเล่นตัวอื่น
ดู Anya กินแตงโมมาแล้ว
หุ่นยนต์ต่างๆกันน่งกันดั้ง <laughs> ไม่ต้อง <laughs> เต็มไปหมดแล้วเนี่ยดู คุณพระคุณเจ้าฉันไม่มีที่จะวางไม่มีที่จะอยู่อาศัยแล้วตอนนี้
นนก็กินแตงโม
โอ้ใครเนี่ยคุณตั๊กแตนส่งมา 1,000 ดวง อุ๊ยแตงโม
มานี่มานี่มานั่งนี่
แตงโมผลใหญ่อ่ะไอ้บ้ากินแตงโมไหม
วันนี้ขอไปกินแอปเปิ้ลได้ไหม
มามี thank you คุณตั๊กแตน
มันมีแล้วอยากกินแอปเปิ้ล
thank you
แอปเปิ้ลโถลูกมีเชอร์รี่
มาเจ๊
จะกินแอปเปิ้ล อันนี้อ่ะไปให้ป้าหนูแกะไป
ไปดูขอเดียวเองขนมสตรอเบอรี่
ขนมปังมี
อ่ะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล หนูจะเอาขนมปังสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อ่ะกินเองเลยลูก
ใช่ไหมคะ โอเค
ขายเสื้อยังไงอ่ะ
ขนมปังอยู่ไหน
วันที่28นี้นะคะหม่ามีจะไลฟ์ใน
ขนมปังหนูมีหรือเปล่า
ช่อง TP เนี่ยแหละ
แตงโม
พี่ทีขนมปังหนูมี
ตอน 1 ทุ่ม
เอาแตงโมไหมคะ
ฉะนั้นคนที่สนใจนะคะ
อุ้ย ตกเลย
ในวันที่ 28นะก็เข้ามาทักใน inbox ของ TP เอาทิ้งไว้ก่อนนะคะ
อ่ะขนมปัง ไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่ในตู้มีเปล่า ไม่มีแล้วมั้งหมด
ไม่ด้วยวะ กินหมดไหมลูก
หนูมากินตอนที่มันไม่มีแล้วอ่ะลูก
28เงินเดือนยังไม่ออกเลยเอาไงดีอะ
ขนมปังมันหมดลูก
ก็ต้องเอางี้แหละไม่งั้นเดี๋ยวขายไม่ทัน
ใช่เพราะว่า เดี๋ยววันที่6เนอะทุกคน
พี่ทีถึงกระดอนหายใจขนมปังหมด
เออ
น้องพีครับน้องพีหยิบน้องพีหยิบซ่อมให้มามีอันนึงสิ ซ่อม
นี่มัน
โอ้พยักหน้าด้วยพยักหน้าแบบตอบรับ
อ่ะเดี๋ยวมาปุ๊บสั่งเซเว่น
แป๊บนึงนะลูก
ปุ๊บสั่งเซเว่นให้นะลูก
คุณฟ้าสกายส่งมา 100ดวงขอบคุณนะคะ
โอเคนะ พี่ที
โอ้โหน้องพี่ขอบคุณโอ้โหโอ้โหดูเขาทำท่าดูเขาทำท่าโอ้โหเอาซ่อมให้มามี
ทำอะไรอ่ะ
เวอร์จริงเอาซ่อมให้
ทำอะไรลูก
เวลามันจะเวอร์มันก็เวอร์มาก เวอร์น้อยๆแต่ว่าน่ารักมากๆได้ไหมลูก
อยู่ตรงที่ใส่ซิม โบจะพก พกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เบียว
เอาหน่อยนะ
เบียว
พ่อป้อนนะ
มันหวานมากเลยนะพี่วา
ดูทำหน้า
เบียว
<laughs> ไอ้มาพ่ออยากป้อน นิดนึง นะคะกินนิดนึงนะ
อร่อยมากเลยนะพี่วา
เขากินไปละเขาอาจจะไม่ชอบ
อ๋อ
โอเคค่ะไม่กิน
นี่มันแตงโมแบบ หลายวันแล้วเหรอมันนิ่มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ธีอยู่ไหนลูก
อายาป้อน อายาป้อนอายาป้อน
อัญญาป้อนพ่อ อัญญาจะป้อนพ่อเหรอ
แค่นั้นเสร็จแล้ว
<laughs> พูดอะไร
Anya จะป้อนพ่อไหม
เอาป้อนอายา เอาป้อนพี่วาอยู่
มีกินด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยจ้าไปจ้า
เอา เอา เอา
ต้องซื้อเป็น micro SD card มาใส่
<laughs>
ใช่ มาใส่ตรงนี้ได้
อ่ะ
พี่บีมมีพวกแบบ micro SD card เลยที่มันแบบเป็นกับความจุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มีทำไมอ่ะทำไมถึง
มัน มีล้างมันได้ไหม
แม่เขาจะเพิ่ม
หืม
มันมีล้างได้ไหม
เขาเรียกความจุของเครื่อง
ล้างอะไรลูก
จะเพิ่มตอนนี้เลยเหรอ่ะ
ล้างทำไมอะครับ
มีกับบีมใช้ไงแม่เอาไปบีมใช้ในกอง
มันดำ
ไม่ดำไหนดำ
ต้องสั่งเอา
ไม่ด
ใช่น้ำเกลือหน่อย
ได้สั่งได้เดี๋ยวสั่ง
เอาแค่น้ำเอา
แม่ต้องเอาถ้าคือเครื่องโทรศัพท์แม่มันรับได้เท่าไหร่
1 TB ค่ะ
1 TB เลยอ่ะ
แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่า
ำภาพคมชัดมากจ้า
สักเท่าไหร่อ่ะ หนูว่า256ไปเยอะ
อายาไปไหนคะ
อันนี้เพิ่มไม่ได้
เอาที่
เปิด
เอาจุ้ยจุ้ยเหรอ
เอาที่ออกมาด้วย
คือถ้าขายคนที่ขาย
อ๋อ
ทำไม
อ๋อเดินไปหยิบน้ำกินเองด้วยเก่งจังเลย อื้อหือเขาเดินไปหยิบน้ำมากินเอง
ก็คือซื้อมาได้เท่าไหนก็คือเท่านั้นเลย บังคับฉัน ซื้อเท่าไหร่นะ1 TB ไปเลย
เอาแค่นี้ก่อน
บอกน้องบัวว่าถ้าเธอจะซื้อใหม่เธอเอาเครื่องนั้นไม่ให้ฉัน
เราไม่ต้องไปหาแตงโม เปีย
เพราะของน้องบัวความจุก็จะเยอะ อันนี้มัน256 256นี่แม่ก็ใช้ไปเยอะอยู่นะ26แม่ใช้ไป222นะ
อะไร
ใช้ได้อยู่นะ ของแม่ก็แน่นอยู่นะ หรือว่าแม่ลบรูปแล้วไม่ได้ลบอีกทีค่ะ บางทีเวลาเราลบรูปอ่ะ
โอเคยังคะ
อ๋อใช่ใช่มันอยู่
อายาอย่ายืนลูกลงมานั่ง
อันนี้คือลบรูปแล้วยังเนี่ย สมมติว่าสมมตินะแม่ลบรูปใช่ ร็จใช่ไหมคะที่ไม่ใช้แล้วแม่เข้ามานี้เข้ามาตรงนี้แล้วแม่เข้ามานี้
นั่งดีๆ
แล้วแม่ก็ดูว่ามีกี่อันแล้วแม่ก็ลบอีกทีหนึ่งใช่มันจะมีแบบให้ล้าง คือมันลบแล้วมันยังไม่ได้ลบถาวรนะคะแม่สมมติเราลบในอัลบั้มใช่ไหมมันจะเข้ามาอยู่ในนี้ก่อนแล้วก็30 วัน
อันนี้มันก็มีอยู่นิดเดียวเอง
ใช่ใช่หมายถึงว่าพูดให้ฟังว่าเผื่อ มันจะมีวันอยู่นะจริงๆมันจะได้30 วันหมายถึงว่ามันจะอยู่ในนี้30 วันแล้วมันจะค่อยๆรันหาย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เนี่ย
ทำอะไรหนูจะเอาอะไร
เผื่อแม่เข้าไปดูอันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่
เดี๋ยวเอาน้ำ
เอาอันนี้
ใช้ลบได้ว่าอะไรเงี้ย
เอาน้ำ
เนี่ยเอาน้ำ
หนูอะ
นี่เหรอ
รูปอะหลานแม่นะอะไรเงี้ย
ไอ้ที่เจ๊ วะ
สงกรานต์เล่นไหนอยู่บ้านค่ะ
เนี่ยรูปหนูอยู่ตรงไหน
นี่เหรอ
ไม่มี
ไลฟ์นานๆนะคะมัมมี่
ก็ถ่ายไว้
ตอนนี้พี่ชายก็คือเดินไปไหนบ้างแล้ว
เที่ยวแล้วก็ไม่อยากอัลบั้มอะไรเงี้ย
อ้าวน้องใหม่ส่งมา100 ดวง
ไปไหนคะ Anya จะไปไหนคะ อ๋อแม่จะเอานี้ด้วยใช่ไหม power bank ใช่ power bank ที่จริงแม่จะเอา power bank ด้วยนะ
สั่งเลย
อะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้
มาม่าเอาแบบออยไหมอะ power bank
โหใหญ่ไป
120,000
หัวใหญ่ไป
<laughs> หนักมาก
มาลาดี มาลาดี
หนูจะระบายสีเหรอคะลูก
เนาะ
หนูจะกินหรือหนูจะระบายอ่ะลูก หนูอิ่มแล้วเหรอคะหนูไม่กินอันนี้แล้วเหรอลูก ฮะหนูไม่หมักมับนี้แล้วเหรอคะ
Anya หายไปไหนคะ
เหมือนนี่
ไหนมามีเดินไปดู Anya ดิ
Anya อยู่หลังบ้านแล้ว
อ้าวไป
เอ้าไปหลังบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่
อยู่กับป้านุชเนี่ย
เป็นผู้ควบคุม Anya ไม่เอาเดี๋ยวประตูมันหนีบมือมานี่ลูก
มันมีไม่เจอน้ำที่ไปเปิดประตูให้เทเลอร์ออกไปนอกบ้าน
แล้วมันได้ไหมอะลูก
ไปไหนมา
ป้านุชโอเคใช่ไหม โอเค
ไปไหนมาบอกก่อน
เอาไปนอกบ้าน แล้วพี่เทเลอร์ดูอยากออกไปมันก็เลยไปเปิดประตูให้เขา
แต่หนูต้องถามป้านุชก่อนนะ
ไม่ถาม
พิธีเช็ดออกหรือยังเดี๋ยวขอไปดูพิธีก่อน
พูดยาวเลย
พี่ทีรอแป๊บนึงนะลูก
พิธีเช็ดออกหมดยังครับ อะไรนะ ยังไม่หมดแล้วทำไมหยุดเช็ดล่ะ
เพราะว่าวิธีเหนื่อย
แล้วพิธีเขียนทำไม
ไม่รู้
วันหลังจะเขียนอีกไหมครับ
ไม่เขียนอีก
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แล้วทีเล่นอะไร
เราเล่นดินสอ
ดินสอที่ไหนล่ะเนี่ย
ดีที่ เดี๋ยวสิลิสไปไหนไม่ได้ ติ๊ดติ๊ดเห็นไหม
มันคืออะไร
เล็บอะค่ะ นะ
พี่ป้าปุ๊กซื้อขนมปังให้หนูสั่งขนมปังให้หนูอยู่นะครับ โอเคไหมครับ
โอเค
แล้วหนูต้องขอบคุณไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณทำไงอะลูก
แล้วเดี๋ยวป้าปุ๊กไม่สบายหนูจะดูแลป้าปุ๊กไหมเนี่ย
ดูแลสิ
ขอบคุณหล่อๆทำไงลูกขอบคุณดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ๆไว้สวย
โอ้ยดูแลมาพ่อไอ้ป้าปุ๊กด้วยเนาะ พลิกตัวไหวไหมอะลูก
เดี๋ยวจะพลิกตัวเดี๋ยวใช้เท้าเขี่ยให้
พลิกตัวป้าปุ๊กไหวไหมลูก
ไปไป
ฮะ
ที
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะเราจะขายเสื้อกันแล้วนะวันที่28นี้นะคะเวลา 1 ทุ่ม
โดยประมาณ
ติดตามที่เพจของ TP ไว้นะคะ
พอดีว่าจะให้ทุกคนวันที่6เรามีงานบอกเขาสิ
พอดีว่าวันที่6จริงๆอ่ะตั้งใจจะไลฟ์ต้นเดือนแหละแต่พอดีวันที่6เนี้ยเรามีงานแล้วพอมีงานปุ๊บ ก็มีหลายคนบอกว่าอยากจะ ได้เสื้อเอาไว้ใส่ไปเจอกันที่งานก็เลยเป็นต้นเหตุว่าทำไมเราต้องไลฟ์28เพราะว่า29 30มันเป็นวันหยุดเราก็จะมีได้ชวนคนมาช่วยกันแพ็คของถ้าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีวันหยุดแล้วเราก็ไม่มีเวลา
เห็นหน้าพิธีดีสิ
จะแพ็คจะอะไรทั้งนั้น
ไม่เห็นหน้าพิธีเลย
เห็น ก็เลยต้องขออนุญาตเป็นวันที่28นะคะ
สู้ๆกันนะคะทุกคน
มี2ไซส์นะคะไซส์44กับไซส์48นะคะมี2ลายลายหนึ่งก็คือที่เมื่อกี้น้องพีใส่นะแล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ สกรีนดีมากนะไม่ต้องกลัวว่าซักแล้วจะหลุดนะคะหลุดแน่ๆโอ้ไม่ใช่
อย่างสตรอเบอรี่นี่แหละ
สกรีนดีมากแล้วก็ผ้าดีเหมือนเดิมนะคะ
เย็นอย่างสตรอเบอรี่ก่อนเลย
ตรงนี้เราก็จะมีแบบ บอกให้ว่าเป็น
ฟังมาแล้ว
การทำครั้งเสื้อครั้งที่3ของเรานะคะสำหรับเสื้อโพลาโทล่านะ นี่
เป็นหนังสืออะไร
โอ้โหจะใส่แว่นอีกแล้วโอ้โหมันต้องสวย อร่อยไหมน้องพี่ <laughs> ทำไมมันร่วนเหรอ <laughs> มันร่วนเหรอลูก อ๋อมันไม่กรอบ น้องพี่ชอบกินแอปเปิลกรอบๆแอปเปิลเนื้อแน่นๆกรอบๆ
อยากไว้ดึงรูปอ่ะ
ไม่ชอบกินเนื้อทราย
บางอันก็ไม่ถึงแล้วแต่
คุณสุนิสาส่งมา10ดวงขอบคุณนะคะ คุณเกดบอกว่ารอ F ค่ะ คุณวงกฎรัตน์นะคะส่งมา10ดวงขอบคุณค่ะ วันที่6ที่ไหน ที่ Impact นะคะเมืองทองนะคะ ราคาเท่าไหร่คะตัวละ690 บาทรวมส่งค่ะ เอาตัวที่พระพีใส่เลยได้ไหม ให้ไหมขายไหม อ๋ออันนี้ของพี่นุ้ยไม่ได้จ้ะแต่พี่นุ้ยขายต่อได้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่นุ้ยแอบขาย คุณพอ QUET จะอ่านว่าไงดีอ่ะ พาขวัญเหรอทำไมเป็น ET ส่งมา30ดวง <laughs> อาจจะอ่านชื่อผิดขอโทษที คุณนุจรีนะคะส่งมา10ดวงคุณจานิสรานะคะส่งมา50ดวงนะคะ ขายวันที่28นะคะ 1 ทุ่มนะคะ วันที่6งานที่ไหนงานที่ Impact เมืองทองนะคะ
Challenger ค่ะ
เวลารีดทับลายได้เลยใช่ไหมคะ
Impact Challenger
ทับลายได้เลยไหมพี่ฟ้าไอตัวสกรีนเนี่ยเรารีดทับได้เลยป่ะ
ไม่รู้ ต้องถามป้าเล็ก
ไม่
จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้
อะไรนะ จริงๆอ่ะคือลายสกรีน อะไรก็แล้วแต่ไม่ควรรีดทับอยู่แล้วแหละ
โดยปกติเขาก็ไม่ควร
หาผ้ารองสักหน่อยเถอะหรือว่ากลับด้านรีด
กับด้านรีบ
โดยปกตินะไม่ว่าจะเป็นสกรีนอะไรก็ตามไม่ควรรีดทับ
เห็นไหมเห็นต้นไม้สีเหลือง เห็นไหมล่ะดอกไม้สีเหลืองเห็นไหมคะ ไม่เห็นเลยเหรอ อ่ะลงไหม
วันที่6กี่โมงกี่โมงวะ
5 โมง
5 โมงค่ะ
5 โมง Challenger Hall 2วันที่6 เมษา
ที่บูธอะไรนะคะ
ดีพอโอ้
บูธดีพอนะคะ
เอาไอ้เจ้าอ้วน
ไอ้
เจ้าอ้วน เดี๋ยวรอก่อนนะ
ขอดูเสื้อหน่อยอ่ะน้องพี่ยืนให้นิดนึงสิลูก
สรุปว่า
พี่ขอดูเสื้อหน่อย
ใส่สีขาวเนี่ยเหรอ
แม่อยากกินแอปเปิ้ลกิน
สีขาวไปเลย
<laughs> อ่ะพ่อค้าบอกว่ากินแอปเปิลอยู่
โอเค
โอ้คุณสุนิสาส่งมาอีก10ดวง
โอเคโอเค
ตึมแช่
อันนี้คือ
ตึมแช่ ตึมแช่ตึมแช่ตึมแช่
ลายที่1นะคะ
โป๊ะ ตึมแช่ตึมแช่
ได้หมด
เดี๋ยวลื่นลื่นนั่งดีๆ
โอเคอันนี้ลายที่1ลายที่2ของมามีซูม ลายที่ 2ลายที่2จ้ะ
ได้หมดดีดี
เอา
ทรมานนะซูมด้วย
จะอุ้มตลอดไม่ได้
ซูม
มันเมื่อยให้พ่อ
ลายที่ 2 หน้าตาแบบนี้
ให้มุกให้ เออนั่นแหละอยู่กับพ่อพ่อ
แอปเปิ้ลไหมแอปเปิ้ลไหม แตงโมไหมแตงโมไหม ขนมปังไหมขนมปังไหมขนมปังไหม
ป้าปุ๊กได้ไหมขนมปัง
ไม่เอา ป้าปูก็ไหม
มีใช่ไหมสีฟ้า
เอาใครดีเอาใครดี เอาใครดีเอาพ่อพ่อไหม เอาพ่อพ่อไหมรักพ่อไหมรักพ่อไหม เอา10 10ไหม10 10ไหม
ล่าสุดล่าสุด
<laughs> พี่ธีเอาอะไรเดี๋ยวก่อนรอขนมปังก่อนสิลูก
เออเห็นเห็น
ปิดประตูก่อน
ใครมือก็วิ่งไปตรงนั้นแน่เลย
อุ้ย โอ้ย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 ลงไปละลงไปละลงไปบนพื้นละ
เอาแอปเปิ้ลไหมเอาอะไรลูก
แอปเปิล
พี่วากินเชอร์รี
สตรอเบอรี่ใช่ไหม
่
เอาไหมยาเอาไหม
เอาหลุดเลย
Anya เป็นไรอ่ะ อ่ะ คุยกับหมามีก่อนละกัน ลูกฉันแตกกระจายไปหมดนะ
ถือดีถือดี
บูธ A19 เอารู้ด้วยว่าบูธ A19 เรายังไม่รู้เลย หมามีบอกรอไอ้นี่ก่อนไง เดี๋ยวมันก็หายเย็นก่อน
ไปให้หมามีให้ขอให้ฝากหมามีไว้ก่อน
ไม่ร้องลุกขึ้นมา
Mommy? Yes,
ใช่ฝากหมามีฝากหมามีไว้ฝากหมามีไว้
เอามานี่
ไม่ร้องสิเดินมาเดินมา
ส่วนยา
หนูไปคุยกับนี่มั่งมานี่มาหาหมามีก่อนนี่มาคุยกับแม่ทิพย์มั่งสิ
เดินมาลูกเดิน เดินมาสิคะ
พี่ที
อึ๊บอายะ อึ๊บ สวัสดีค่ะติ
ไม่เอาสิ
พี่วาสวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะสวย
แม่ไม่บ้าแม่แม่บอกเลย
มีไหมบอก
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนพี่วา
สวยๆก่อนคะสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
จ้า
สวยๆสิคะ เอาค่ะเอาขึ้นมาด้วยสิสวยๆอย่างนี้สวยๆอ่ะเร็ว
สวัสดีสวยๆทำไงคะ สวัสดีสวัสดีค่ะ แล้ว one two three one two three
ขอดาวหน่อยค่ะ
ขอ
<laughs> ขอดาวหน่อยค่ะ
เดี๋ยวสิ สวัสดีค่ะกันพี่วา อืม อืม
บาดเจ็บตลอดเลยอ้วงอ่ะ
อ่ะไปไปลงไป
อุ้ยนี่ไงมีคนเรียกหนูน่ะบอกพี่ Aiwa พี่ Aiwa
พ่อไม่หยุดกินเลย
พี่ Aiwa พี่ Aiwa เห็นไหมเขาบอกพี่ Aiwa กันหมดเลย
พอแค่จะจัดการให้ของ
อึ๊บ
เมืองทองชาเลนเจอ2บูธ A19
A19
อ๋อคุณชมพูนุช
วันที่6เด็กๆไปด้วยค่ะ
ไปกระหมกเลยฮะ เขาบอกว่าป้าปุ๊กคนสวยขาว่ะ
อ่านยังไงเป็นป้าปุก
Anya
What will the largest size of the shirt?
ไม่ต้องแล้วเราอะ ตลกแล้วเราอะ
48 inch. น้องพีใส่อกเท่าไหร่ ไหนมามีขอดูหน่อยสิลูก ที่น้องพีใส่อยู่ 44 ค่ะ
เรามันยังไงคนยังไง คนยังไง
เขาร้องเพลงเขาร้องเพลง
พี่เอา มาไม่เอา
โอ้แล้วมีอะไรอีกคะ
เฮ้
C แล้ว D dog อะลูก
เรากินอย่างเงี้ย
มีไหม D dog
หน้าสองไม่มี
ฮะ
หน้าสองไม่มี หน้าสอง
ไม่มี
ไม่มีได้ไงตัว A มีไหม A A
พี่
A เก่งค่ะ
ทำไมกินอย่างนี้ลูกแทะทำไมแทะเป็นกับ กินทีละอันสิลูก
น้องพีกินแล้วแท้ๆแล้วก็เอาไปวางอย่างนี้ไม่ได้นะลูกกินต้องให้หมดเป็นชิ้นๆไปสิ
อาจารย์
ต่อแม่เหล็กสูงเลย
ถุงเลย
พร้อม F มากค่ะ
อร่อยไหมเนี่ย
คุณแกงส้มนะคะ
อืม
หวานอยู่
คุณนีน่าส่งมา99 ดวง
ไม่โค เออแล้วค่ะต่อครับ
สองสาวไปด้วยค่ะใช่
นี่อะไร นี่อะไร อะไรดี อะไรดี อะไร อะไรที่มี อะไรเข้าฟ
โอเคมีคนมาช่วยตอบเยอะเลย
ี เข้าฟรีคือดี เอาวันนี้คือจะพี่คุยกับซีริ
ซิริไม่มีครับแบบนี้ไม่มีซิริครับ
พ่อมี
พ่อไม่มีพ่อเขาไม่มีโทรศัพท์
วันที่6งานกี่โมง5 โมงเย็นนะคะ
เย็นใครมา เป็นมา ชื่อ
อ่ะเรามีอะไรอีกไหมกวี
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
นี่ก็คือจะแจ้งให้ทราบก็คือเรื่องขายเสื้อนั่นแหละ
จากนี้ไปเราจะแจ้งทุกวัน จนถึงวันศุกร์
ทุกคนดีใจนะแสดงว่าพ่อจะมาทุกวัน
เปล่ามันแจ้งเฉยๆแล้วไป แจ้งเสร็จแล้วจากไป
ไม่เห็นลูก
ไม่เห็นลูก
มันไม่เคยเห็นมีสีม่วงเป็นโลโก้
ต้องได้เสื้อเท่านั้นเพียงคุณแพรยี่คุณแพรยี่บอกต้องได้เสื้อเท่านั้น
ซีริ
ใครยี่บอกต้องได้เสื้อเท่านั้น
พี่หน่อยสวัสดีค่ะ วันที่6วันที่6นี้5 โมงเย็นนะคะ
5 โมงเย็น Challenger
Challenger 2
พ
เมืองทอง
นี่ไงเราไม่ยอมคุยกับเพื่อน
9
ที่เสร็จเลย
อย่าลืม สั่งไว้นะ มันน่ามันจะเป็นนะ
โทรศัพท์ อ่ะแม่เขา ขอโทษ